สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีตุลในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะคะ ก็ท่านใดที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลก็ลองเข้ามาเช็คดวงดูนะคะ ว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ดูดวงนะคะก็ชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงแห่ง ต้นเดือนที่คุณมีภาวะที่มีการแข่งขัน นะคะ มีการแข่งขันการแย่งชิงนะคะ หรือ เป็นช่วงที่คุณจะมีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงภาวะอารมณ์ต่างๆเนี่ยนะคะ จะมีความ อารมณ์ร้อนนะคะ หรือ มีการปะทะได้นะคะ กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ดี หรือคนใกล้ชิดก็ตามนะคะ หรือคุณจะตกอยู่ในสภาวะ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันมีแต่การแย่งชิงการแข่งขันการ อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เจอแต่คนเอารัดเอาเปรียบนะคะ เจอแต่คนไม่จริงใจ คอยแต่เอารัดเอาเปรียบคุณคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ทำให้ชาวราศีตุลเนี่ย มีโอกาสที่จะมีปากเสียงกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวรวมไปถึง มีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็อารมณ์เนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะ หุนหันพลันแล่นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่แบบ กล้าที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆ กล้าริเริ่มกล้าบุกเบิกอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นด้วยนะคะ เป็นช่วงที่คุณไม่กลัวใครนะคะ ก็คือทำอะไรทำจริง ทำอะไรทำเลย คำไหนคำนั้น หรือจะเรียกได้ว่าเป็นลักษณะที่ว่าค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาหน่อยนะคะ ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยทำอะไรค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมา ชอบก็บอกชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะคะ จะตรงๆ นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ด้วยความที่เป็น ด้วยความที่ ทำอะไรที่มันตรงไปตรงมาหรือมัน มันสุดโต่งเกินไปเนี่ย มันทำให้คุณมีศัตรูเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้ามนะคะ เข้ามาข้องเกี่ยวในชีวิต มีเพศตรงข้ามนะคะ หรือมีใครบางคนเนี่ยนะคะ เข้ามาข้องเกี่ยวในชีวิต มามีส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ หรือมามีบทบาทในชีวิตของคุณเกิดขึ้นนะคะ ดวงบอกมาในลักษณะนี้นะคะ หรือจะแปลว่า ถ้าคนโสดๆเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาชอบมาจีบ หรือมีคนเข้ามาให้พูดคุย มีคนเข้ามาให้คบหา หรือมีคนอยากทำความรู้จักกับคุณก็ได้นะ มีเพศตรงข้ามเนี่ยเขาอยากทำความรู้จักกับคุณ นะคะ เขาแอบชอบคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดวงบอกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ยังดวงยังบอกอีกว่าไม่เช่นนั้นคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามนะคะ ที่เป็นคนอายุมากกว่านะคะ เป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ เป็นไปในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน หรือชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนคุณมีโอกาสเกิดคู่หุ้นส่วน เกิดคู่ค้าหรือเกิดคู่ธุรกิจนะคะ ร่วมหุ้นลงทุนนะคะ กับคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจเกิดขึ้นนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคนรัก มีแฟนนะคะ มี มีคู่ชีวิตเนี่ย มันก็จะแปลว่ามีโอกาสเกิดงานร่วมกันกับคู่ เกิดธุรกิจทางการงานบางอย่างร่วมกันกับคู่ หรือมีโปรเจกต์บางอย่างทำกับคู่นะคะ มีคู่แล้วก่อลาภผลในเรื่องของการงาน เกิดกิจกรรมทางการงานบางอย่างร่วมกันกับคู่ของคนรักนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของดาวการเงินนะคะ ดาวการเงินของชาวราศีตุล ก็เป็นช่วงที่คุณใฝ่หาลาภผลในเรื่องของการเงินการทองด้วยเช่นกันนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีตุลเนี่ยจะมุ่งเน้น มุ่งเน้นไปที่ในเรื่องของรายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ รายรับ รวมไปถึงมีความเน้นไปที่ในเรื่องของรายจ่ายด้วยนะคะ คือเป็นช่วงที่คำนวณในเรื่องของราย รายได้รายจ่ายเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่จะคิดที่จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือคิดที่จะเอาเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นนะคะ ดวงบอกมาในลักษณะนี้มีโอกาสเสียเงินไปกับการซื้ออสังหาริมทรัพย์ แปลเงินเป็น แปลเงินเป็นหลักทรัพย์อย่างนี้ก็ได้นะคะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องการเงินการทองเนี่ยชาวราศีตุลเนี่ยคุณเป็นช่วงที่ทำอะไรในเรื่องของเงินเนี่ยทองจะมีเครดิต มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีปัญญา มีสติปัญญา มีไหวพริบนะคะ ในการบริหารจัดการในด้านของการเงินเป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะตระหนี่ ตระหนี่ขี้เหนียวหน่อยนะ ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ย เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะกระมิดกระเมี้ยนหรือรู้จักใช้เงินใช้ทองละกันนะคะ แล้วก็ดาวการเงินของคุณเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลเนี่ยไม่ขาดเงินแน่นอนนะคะ มีโอกาสที่จะมี มีเงินเข้ามาแบบเป็นจำนวนมากก็ได้นะ หรือว่าคุณได้หยิบจับในเรื่องของการเงินที่มันมาแบบเป็นก้อนใหญ่เข้ามาด้วยเช่นกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะแปลว่าการเงินบางอย่างเนี่ยมัน มันมีโอกาสที่จะมีเงินเพิ่มขึ้นนะคะ มีเงินเพิ่มขึ้นหรือมีรายได้หรือรายรับบางอย่างเนี่ยเข้ามานะคะ โดยที่ไม่ใช่งานประจำนะคะ มีโอกาสที่จะ มีอะไรให้หยิบจับให้ทำแล้วมันก่อลาภผลในเรื่องของการเงินรายได้เข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ เพราะเป็นช่วงที่คุณมีปัญญา มีหัวคิด มีโอกาสริเริ่มหรือบุกเบิกหรือกล้ากล้าลองอะไรใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กล้าลองกล้า กล้าที่จะเสี่ยงละกัน กล้าที่จะเสี่ยง ในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่ท้าทายกับชีวิตนะคะ สุขภาพชาวราศีตุลนะคะ ก็หลักๆเลยนะ ก็ระบบประสาท ระบบสมอง แล้วก็กระเพาะอาหาร กระเพาะปัสสาวะคุณก็ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสเกิดศัตรูเกิดขึ้น ศัตรูในที่นี้นะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ย คุณต้องระวังในเรื่องของการคบหา ในเรื่องของ เพื่อนนะคะ กลุ่มเพื่อน กลุ่มสังคมนะ หรือว่า ในเรื่องของการทำงานเนี่ย ทำงานที่มันเกี่ยวกับคนหมู่มากเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีปัญหา มีเรื่องให้ขัดแย้งวิวาทะเกิดขึ้นได้ง่าย รวมไปถึงมีโอกาสมีศัตรู จากการทำงานร่วมกับคนหมู่มากเนี่ย มันมีโอกาสมีศัตรูในลักษณะนั้นด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ งาน งานของชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ งานของคุณตอนนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณทำงานอะไรแล้วมัก ผู้หลักผู้ใหญ่มักมองไม่เห็นนะคะ คือทำงานอะไรเนี่ยมัก มักเจอคนตำหนิติเตียนถูกจ้องจับผิดในเรื่องของงาน การงานบางอย่างมีโอกาสผิดพลาดได้นะคะ หรือ มันมีโอกาสที่ ถ้าทำงานโดดเด่นเกินไปมากเนี่ย มันจะเป็นภัยสำหรับตัวคุณ นะคะ มีโอกาสถูกกลั่นแกล้งทางการงานด้วยเช่นกันนะชาวราศีตุลหรือถูกใส่ร้ายป้ายสีก็ได้ ถูกเอารัดเอาเปรียบทางการงานด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงเป็นช่วงต้นเดือนที่คุณมีโอกาสสูง หรือมีแนวโน้มสูงในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบทางการงาน ถูกกลั่นแกล้ง ถูกนินทา ถูกใส่ร้ายป้ายสี รวมไปถึงมีโอกาสถูกจ้องจับผิด จากเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายบางคนเขาจ้องจับผิดคุณ ด้วยเช่นกันนะคะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยนะคะ ดวงชะตาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจใจให้ด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ